2 1พี่ครับข้าวเกรียบไหมครับกินกับเพื่อนก็อร่อยกินกับแฟนก็อร่อยกินกับบ้านก็อร่อยทอดใหม่ทุกวัน
ฮะ
พี่ตั้งใจหน่อยพี่ขายไม่ได้แล้ว
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะหนูผมไม่พร้อมกันนะเนี่ย ไม่ก่อนอีกรอบถ้าพร้อมกันเดี๋ยวพี่จะซื้อ
โอ้ย ตั้งใจตั้งใจ
เอาหน่อยหน่อย
พ่อครับ
พี่ไอ้หนูไม่ตั้งใจนะเนี่ย
ผมตั้งใจอยู่
พี่ครับข้าวเกรียบไหมครับทอด
ใหม่
วายไม่พร้อม
น้ำมันแล้วกัน3 2 1
พี่ครับข้าวเกรียบไหมครับกินกับเพื่อนก็อร่อยกินกับแฟนก็อร่อยกินกับบ้านก็อร่อย
ทอดใหม่ทุกวันไร้น้ำมัน
ไม่พร้อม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 
ทอดใหม่ทุกวัน
ไม่บอกเลยว่าไม่อยากขาย
แล้วเราไม่มีตังค์
โอเค
พี่ครับผมขอโอกาสอีกทีครับ
ขอครั้งเดียวครับสุดท้ายครับพี่ผม
เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วนะรอบนะอีกรอบนะ
ตั้งใจนะ พร้อมครับพี่ตั้งใจฟังนะครับ
จ้า
พี่ครับข้าวเกรียบไหมครับกินกับเพื่อนก็อร่อยกินกับแฟนก็อร่อยกินกับบ้านก็อร่อย
ทอดใหม่ทุกวันไร้น้ำมันรับประกันไม่ปวดฟันแน่นอน
โอเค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 
วันจันทร์หายไปไหนอ่ะ
อ้าวไม่พร้อมเลยลืมวันจันทร์อ่ะ พี่ไม่ซื้อแล้วโอเคเจอกัน